ขอเจริญพรบรรดาญาติโยมพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย ในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล วันมหาสงกรานต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาสงกรานต์นี้ก็เป็น จารีตประเพณีของชาวอีสาน ซึ่งพวกเราจะได้มาแสดงออกในการ บำเพ็ญบุญกุศลในสงกรานต์ แต่ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ทางรัฐบาล ได้ช่วยกันรณรงค์ เพื่อจะต่อต้านโรคระบาดที่พวกเราเข้าใจกันว่าโคโรนาหรือโควิด ซึ่งไม่ให้แพร่กระจายไป สู่ประชาชนในประเทศไทยเป็นหลัก ก็เลยมาประสบเวลาช่วงที่เป็นเทศกาล วันมหาสงกรานต์ ซึ่งทางรัฐบาลก็ได้เลื่อนกำหนดการเวลาไป ความจริงแล้วในการบำเพ็ญบุญกุศล หรืองานต่างๆ ตามแนวทางพุทธศาสนานั้นไม่มีเวลาจำกัด เราจะทำเวลาใดก็ได้ แต่ว่าเท่าที่สังเกตมานี้ที่ บรรดาญาติโยมหลายๆคนมีความเป็นห่วงเป็นใย อยากจะมาเที่ยวสงกรานต์เนี่ยมันเป็นงานสนุกสนานมากกว่า ดังนั้นจึงขอความร่วมมือจากบรรดาญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเวลาจะทำบุญก็ทำโดยปกติมากราบมาไหว้มาทำบุญทำทาน โดยไม่มีพิธีรีตองอะไรก็ตามธรรมดา จึงขออนุโมทนาบรรดาญาติโยมทุกท่านมีส่วน ร่วมด้วยช่วยกันสมานสามัคคีกัน พร้อมเพรียงกันเพื่อจะไม่ให้เกิดโรคเกิดภัย ซึ่งระบาดไปทั่วโลกแล้วความจริงประเทศไทยก็ยังไม่มากเพราะว่าเรามี วิธีการในการป้องกัน โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก จึงขออนุโมทนาสาธุการทุกท่านที่มีโอกาส ได้แสดงออกขออำนวยพรทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติวิวัฒนามงคลวิบูลผล เพิ่มพูนด้วยลาภยศสรรเสริญจงทุกประการ จงทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคม